วัดพระธาตุศรีจอมทอง วรวิหาร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุประจำปีชวด ธาตุน้ำ เป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองจอมทอง เป็นที่เคารพสักการะของชาวเหนือโดยทั่วไป ประเพณีเด่นของวัดนี้คือ การแห่ไม้ค้ำโพ เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นที่บรรจุพระสารีริกธาตุ ส่วนพระเศียรเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า พระธาตุศรีจอมทองไม่ได้ฝังตัวอยู่ใต้ดิน แต่ตั้งอยู่บนเกศภายในวิหารหลวง บิ๊กซีเที่ยวทั่วไทย ไหว้พระรับพลังบวก ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับอาจารย์คฑาชินบัญชร
ครับพร้อมแล้วนะอ้าวไป สบายสบายเชิญเลยมา เชิญเลยจ้ามาทางด้านนี้เลย
ด้านนี้น่าจะเป็นศาลาการประเรียนของที่วัดเนี่ยค่ะ เพราะว่าจะมีพระพุทธปกติต้องมีพระพุทธใช่ไหมคะ แล้วก็มีพระสงฆ์นั่ง ดูอาสนะการนั่งยาวลงไปเลยค่ะ แสดงว่าตรงนี้คือศาลา เดินต่อไปนะคะ ที่ด้านข้างก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อเพชรค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าร้อนหรอ
อาจารย์จะมาสวดมนต์ที่ตรงนี้ค่ะ ที่ วิหารหลวงพ่อเพชรค่ะ
สบายสบายอาจารย์ขอ ของตัวเองมาด้วยนะพิซซ่าแบ็คพิงอย่าลืมชวนมาโอเคป่ะต้องมานะเอาละสบายสบายเลี้ยงเลี้ยงนะครับ เราเป็นเสียงหัวเราะธุรกิจรุ่งเรืองการค้ารุ่งเรืองการงานมั่นคงครอบครัวมีความสุขร่มเย็นคิดถึงเรื่องนี้ไว้นึกถึงภาพนี้ ให้เห็นตลอดสามร้อยสิบห้าวันสิบสองเดือนสี่ฤดูหนึ่งปีและตลอดไป เรียบร้อยแล้วเราบูชาหลวงพ่อเพชรกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ กายเยนะ วาจายะเจตสาวา วชิรัง นามปฏิมัง อิทธิปฏิหาริ ยะชรัง พุทธรูปัง อะหังวันทามิ สัพพโส สัทธาโสถี พระวันตุเม ข้าพเจ้า ขอกราบสักการะบูชา ด้วยเสียงเก้า ดอกไม้ธูปเทียน สวยดอกนี้ แด่องค์หลวงพ่อเพชร ขอบารมี พุทธานุภาพ องค์หลวงพ่อเพชร ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้า มีจิตใจผ่องใส เข้มแข็งกล้าหาญบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดุจดังเพชร อธิษฐานจิตสบายๆให้เห็นภาพใจของเรามีความสุขสบายๆเลี่ยงเลี้ยงเชงซิมเชงซิม นะ อากาศร้อนเราก็ใจเย็น อากาศเย็นเราก็ใจเย็น คนรอบข้างใจร้อนเราก็ใจเย็น เชงซิมเชงซิมสบายใจ เลี้ยงเลี้ยงแปลว่าเย็นเย็นเหมือนจับเลี้ยงจับก็แปลว่าสิบเลี้ยงก็แปลว่าเย็นของเย็นสิบอย่าง นึกนึกภาพ เชงเชงเชงซิมก็นึกภาพตอนเรากินเชงซิมอีสถานโลกัน แปะก๊วยน้ำลำไยเต้าถึงอร่อยมาก สลิมลอดช่องนั่นแหละเลยชื่อเชงซิมอีไงเชงซิมแปลว่าสบายใจ อีแปลว่าแป้ง กลมๆจำได้ไหมไอ้แป้งที่ตักกินแล้วสบายใจเลยเรียกเชงซิมอีเข้าใจยัง เออเพราะฉะนั้นอาม่าจะบอกว่าสบายใจอาจารย์ก็เล่าไปเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนสบายใจอ้าวเมื่อสบายใจเสร็จแล้วเปล่งวาจาพร้อมกันว่าสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิเรียบร้อยแล้วขออนุญาตนะครับก็นำสวยดอกมาวางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้นำสวยดอกนี้นะครับได้ไปถวายนะครับสบายๆเลี้ยงเลี้ยงวางได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าจะจุดธูปเทียนก็ด้านหน้าแต่จริงๆก็วางไว้แบบนี้เพราะลดโลกร้อนได้ไหมอ่าสบายๆแต่ก่อนจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะพาเดินไปดูข้างหลังกัน
กันวันนี้ อาจารย์ขออนุญาตนะครับกราบขอบพระคุณ
ไปดูข้างหลังกันหน่อยอ่าเชิญเลยครับ
ผู้บริหารบิ๊กซีครอบครัวบิ๊กซี
เชิญคุณนั่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินมาด้านหลังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยวนกลับไป
หรือโด
อ่าทางด้านนี้นะครับถ้าใครเกิดวันพุธวันพุธมีหลายท่านถามอาจารย์คะวันพุธต้องกลางวันกลางคืนวันพุธกลางคืนก็พระปาง พระปางลายป่าเลไลหรือว่าปาง ป่าเขาเรียกว่าอะไรป่าช้างนะช้างเนี่ยช้างป่าเลไลเนี่ยนำเอาอะไรนำเอาอ้อยมาถวายพญาลิงนำผึ้งมานำรวงผึ้งมาถวายเคยเห็นไหมใครเกิดวันพุธกลางคืนมีไหมมีไหมใครเกิดวันพุธกลางคืนมีนะอ่ารู้ไหมเกิดพระปางอะไรป่าเลไล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทำไมรู้สึกว่า สงฆ์เนี่ยขัดแย้งกัน ก็เลยทำไม เดินเข้าไปที่ป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า เกี่ยวไหม เกี่ยวสิเพราะว่าเดินเข้าป่าไปอยู่กับตัวเององค์สมเด็จพระเจ้าทรงเดินไปที่ป่าป่านี้ชื่อป่าเลไลมีพญาช้างชื่อเลไลกะอยู่ปรากฏว่าพอเข้าไปถึงที่นี่เรียบร้อยพญาลิงก็เห็นช้างถวายอยากได้บุญบ้างก็เลยไปเอารวงผึ้งมา แล้วก็ทำเนี้ย เนี่ยอ่าเข้าใจยังทำแบบนี้ เหมือนไหม เหมือนพระราหูจะยกย้ายถอยหลังจากราศีมิถุนราศีมิถุนรอดแล้วเราคือผู้รอดแล้วก็ราศีธนูผู้รอดถอยหลังเข้าสู่ราศีพฤษภและมิถุนเข้าใจอย่างเพราะก็สวดได้สามารถเข้าไปติดตามในเฟซดร.คฑาได้ว่าบทสวดก็มีสามบท สวดกิรชาคตละสาสิบห้าจบราหูเพราะว่าอสุรินทราหูคิดว่าตัวเอง landing ลงมา smooth as silk เหมือนการบินไทยอ่าพอลงมาถึงบอกอสุรินทราหูเหลือตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กกว่านี่น้องอะไรนะ มานะว่าตัวเราว่าเก่งละแน่ละจองหองอวดดีละยังมีคนที่เก่งกว่าใหญ่กว่าว่าแล้วก็ปรับใจตัวเองเรียบเอียงสบาย โอเคปะเพราะฉะนั้นใครอยากไหว้ราหูต้องนับถือพระพุทธเจ้าด้วยเพราะพระราหูอยากทำไมนับถือพระพุทธองค์ส่วนด้านในนู้นนะครับก็คือสมบัติหรือว่าของที่ชาวบ้านมีจิตศรัทธาเจ้าเมืองมีจิตศรัทธาชาววัง
ในนี้เป็นของที่ชาวบ้านจิตศรัทธานำมาถวาย ก็มีพระพุทธรูปต่างๆ
เอาล่ะ
แล้วก็เป็นของลายคาม
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราไปกันต่อครับ
เครื่องทองเหลืองสมัยโบราณ ที่ชาวบ้าน เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์
หนึ่ง
ของเก่า
สอง
เนี่ยค่ะ
สาม
ภายในวัดเป็นแบบลานกว้างๆ มีวิหารหลายหลังเลยค่ะ อ้าว มีระฆังมงคลให้ตีด้วยนะคะ ทีมบิ๊กซีวิถีข้าวไทยตีกันอยู่ด้านนู้น เราไม่ต้องไปแออัดค่ะ เราตีอยู่ด้านนี้ ก็ได้ อดีตการตีระฆังทำคือการบอกเวลาทำวัดเช้าวัดเย็น ปัจจุบันญาติโยมตีก็เพื่อให้ชื่อเสียงโด่งดังและบือไกลนั่นเอง